สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการผสมเทนเดอร์นะครับ ฉีดย่อยสลายฟางข้าวข้าวดีดข้าวเด้ง หรือวัชพืชทุกชนิดครับ แปลงนี้แห้วหมูเยอะมากแล้วก็มีข้าวห่างครับ เนี่ยครับตอนนี้โดรนกำลังผสมนะครับ นี่คือวิธีการผสมนะครับ โฟกัสกันนาครับ ตอนนี้โดรนขึ้นแล้วครับ โดรนขึ้นแล้ว นะครับ หลังจากฉีดอีก 14 หรือ 20 วันนะครับ ภายในระยะ 14-20 วันเราจะทำการย่ำสัก 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งนะครับ เรามาดูผลงานต่อไปว่า ความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรครับแห้วหมูเป็นอย่างไรข้าวดีจะย่อยไหมนะครับ เรามาตามดูนะครับโดรนเปิดละอองเม็ดใหญ่บินเตี้ยๆครับละอองยาวลงดี นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตามผลอีกทีหนึ่งนะครับ 14 ถึง 20 วันหรือ 21 วันเรามาตามดูครับ
ได้หมัก ยาย่อยสลายฟางไปแล้วนะครับ ประมาณตอนนี้ 20 วันครับ ก็ทำการ ย้ำนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมหว่านข้าวแล้วครับ ก็จะให้มาดูนะครับ หลังจากที่ได้หมักไปแล้วครับ เศษ นะครับ วัชพืชแล้วก็ ข้าวดีดนะครับ ข้าวเด้งข้าวดี นี่ครับข้างกันนาวันนี้ย้ำแล้วมันกระเด็นขึ้นมานะครับ ข้าวดีดก็ มีห่างบ้างไม่มีห่างบ้างนะครับ ก็อยู่นี่เลย ถูกย่อยทำลายหมดแล้ว แล้วก็แห้วหมูครับ นี่แห้วหมู กระเด็นขึ้นมา นี่นะ บี้ให้ดูครับ นี่แห้วหมูเยอะมากเลย อันนี้บนคะนานะครับ เปื่อยมาแล้ว มาดูในคะนา นี่ครับ ดู นะครับ ข้างในแห้วหมูนะครับ จะลอยอยู่ แล้วก็มีข้าวนะครับ อันนี้ไม่ หมดแล้วครับ ยุ่ยหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะช้อนแห้วหมูดูนะครับ นี่แห้วหมู ช้อนให้ดูแห้วหมูลอยเพียบเลย นะครับ ดูที่ว่า จะโดนย่อยไหม นี่เลยไปหมดแล้วครับ ยุ่ยหมดแล้ว นี่ ยุ่ยหมดแล้ว โอ้โห เป็นไงครับ อันนี้ไม่เกิดแล้วครับ
สวัสดีครับ พี่น้องที่รักยิ่งชาวเกษตรกรทุกท่านวันนี้แมนใบหยกอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับท่ามะกา มาดูครับแปลงนี้ที่แห้วหมูเยอะแล้วก็มีข้าวดีดหรือข้าวห่างพอสมควรนะครับ แปลงนาพี่ศักดานะครับที่กาญจนบุรี ปัจจุบันหว่านข้าวแล้วข้าวอายุ 25 วันครับกข85นะครับใส่เลสลาวาไปแล้วครับ1ครั้งแล้วก็ฉีดกิ่งทองสูตร2ไป1รอบดูครับพี่น้องครับแตกกอแน่นตึบเลย เขียวสวยเลยครับ เห็นไหมครับ อากาศเช้าๆครับสดชื่นครับดูข้าวเขียวๆ แล้วก็วัชพืชหญ้าต่างๆหายไป นะครับ เราจะถ่ายให้ดูช้าๆครับ มีเพื่อนนอนอยู่ตรงนู้นด้วย <laughs> นะครับสีขาวดำเลย เห็นไหมครับใส่เลสลาวาไล่ละกระสอบครับพี่น้องครับใส่เลสลาวาไล่ละกระสอบนะครับแล้วก็พ่นกิ่งทองทางใบไป1ครั้งไล่ละ 20-30 ซีซีนะครับเทนเดอร์ตั้งแต่เริ่มต้นเราก็หมักครับประเมินต่อนาเรานะครับโดนใช้น้ำเท่าไหร่ช่างเขาครับประเมินนาเราเอาครับ1ขวดใช้ประมาณ2ไร่ถ้าวัชพืชข้าวดีดเยอะจะได้ผลดียอดเยี่ยมมากครับแทบหายไปเลยเห็นไหมครับมอไซค์วิ่งผ่าน โอเคครับพี่น้องครับอันนี้คือภาพนิ่งนะครับถ่ายให้ดู ความสวยงามความเขียวนะครับ